ธนกิจ ออกไปที่สุพร เปิดหักเข้ามาและลูกนี้เรียบร้อยครับลูคัสคริสพิมทำประตูตีเสมอครับนาทีที่ 29 โอ้โหโฉบมาครับเสาแรก แล้วก็ตวัดเลยครับจังหวะเดียวเอาครับบุรีรัมย์ตีเสมอได้แล้วนะครับ 1-1
ครับ บอลของพิรดลให้มาที่ธนกฤษนะครับเหลาปลายออกขวาสุพรเปิดมา ไปเสียสมาธินิดเดียวครับศักดาคุ้มกันครับหลุดตัวประกบ แล้วโดนลูคัสซิพิมแซงหน้าครับปาดบอลที่เสาแรกเข้าไป
ก่อนสุพรเปิดนี่ลูคัสคริสพิมยังอยู่ด้านหลังทั้งสองคนเลยนะครับ เอาครับบอลหยอดขึ้นมาของบุรีรัมย์ล้ำหน้า